ร้อยมาใหม่ครับ ยางใหม่หน้าหลัง ภาษีหกสี่ เครื่องนิ่มๆ เครื่องนิ่มดีมากนะ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ภาษีเต็มยางใหม่หน้าหลัง น้ำมันเครื่องไส้กรองเปลี่ยนให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน หนึ่งหมื่น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เรียบร้อยใครสนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ